คลิปนี้เราจะมาทำคลิปที่มาของชื่อตัวละครในยอดนักสืบจิ๋วโคนัน ซึ่งตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ามันมีเยอะมากๆ เพราะงั้นเนี่ยเราก็อาจจะเอามาได้ไม่ครบทุกตัวนะครับ แต่จะพยายามเอาตัวละครหลักๆ และตัวละครสำคัญๆมาให้มากที่สุดนะครับ จะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม ตัวละครตัวแรกเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นั่นก็คือตัวเอกของเรานั่นเองนะครับ อย่างเอโดงาวะโคนันสำหรับที่มาของชื่อตัวละครเอกอย่างเอโดงาวะโคนันนะครับเป็นการนำเอานามปากกาของเอโดงาวะลัมโป นักเขียนที่มีส่วนในการพัฒนาวงการนิยายสืบสวนของญี่ปุ่น มารวมกันกับชื่อของเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยผู้แต่งเชอร์ล็อกโฮมนั่นเองครับ ส่วนคุโดชินอิจิ นามสกุลคุโดนะครับมีที่มาจากคุโดชุนซากุที่รับบทโดยคุณยูซากุมัสึดะในละครของญี่ปุ่นเรื่องตันเตโมโนกาตาริที่ฉายในปี 1979 ถึง 1980 คุณพ่อของชินอิจิเนี่ยก็เช่นเดียวกันกับชินอิจิครับนามสกุลของเขามาจากคุโดชุนซากุ ส่วนชื่อยูซากุเนี่ยมีที่มาจากยูซากุมัสึดะที่แสดงเป็นคุโดชุนซากุในเรื่องตันเตโมโนกาตารินั่นเองครับ ส่วนคุณแม่สุดสวยของชินอิจิอย่างคุโดยูกิโกะนามสกุลเดิมของเธอก็คือฟูจิมิเนะยูกิโกะซึ่งมีที่มาจากมิเนะฟูจิโกะในอนิเมะเรื่องลูแปงที่ 3 ครับ ส่วนชื่อยูกิโกะเนี่ยก็มีที่มาจากคุณนิไคโดะยูกิโกะซึ่งเป็นผู้ให้เสียงพากย์มิเนะฟูจิโกะนั่นเอง ตัวละครตัวต่อมาครับโมริรันนางเอกของเรื่องนั่นเองครับสำหรับที่มาของชื่อนางเอกของผลงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับมีที่มาจากเมอริสเลอบลองนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักเขียนชาวฝรั่งเศส และเป็นผู้ที่แต่งเรื่องอาแซนลูแปงนั่นเองครับตัวละครตัวต่อมาครับโมริโคโกโร่สำหรับคุณยอดนักสืบโคโกโร่สับปะงกแฮ่โคโกโร่นิทราคุณพ่อของรันชื่อของเขาอย่างโคโกโร่นะครับก็มีที่มาจากอาเคจิโคโกโร่ซึ่งเป็นนักสืบเอกชนที่อยู่ในผลงานของเอโดงาวะลัมโปนั่นเองครับคิสกิเอริสำหรับคุณแม่ของรันอย่างคิสกิเอรินะครับชื่อของเธอเนี่ยมีที่มาจากเอเลลี่ควีนซึ่งเป็นนามแฝงของนักเขียนชาวอเมริกันครับดรอากาสะชายผู้ที่ประดิษฐ์สิ่งของต่างๆให้โคนันนะครับนามสกุลของดรอากาสะเนี่ยมีที่มาจากอากาธาคริสตี้นะครับซึ่งเป็นนักเขียนนิยายแนวสืบสวนสอบสวนชาวอังกฤษเจ้าของผลงานแอร์กูปัวโรและมิสมาเปิลนั่นเองครับฮัตโตริเฮจินามสกุลของเขาอย่างฮัตโตรินะครับมีที่มาจากนักสืบฮัตโตริในเรื่องตันเตโมโนกาตาริส่วนเฮจินะครับมาจากเฮจิเซนิงาตะตัวละครจากนิยายของโคโดะโนมุระและเมื่อมีเฮจิแล้วนะครับตัวละครตัวต่อไปเนี่ยก็ต้องเป็นโทยามะคาซึฮะแน่นอนอยู่แล้วครับนามสกุลโทยามะนะครับมีที่มาจากคินชิโร่โทยามะตัวละครหลักในละครย้อนยุคเรื่องคินซังแห่งโทยามะส่วนคาซึฮะเป็นชื่อภรรยาของผู้ช่วยของอาจารย์โกโชนั่นเองตัวละครตัวต่อมาครับทายาทอภิมหาเศรษฐีนะครับซูซูกิโซโนโกะที่มาของชื่อของเธอนะครับก็คือเป็นชื่อรุ่นน้องของอาจารย์โกโชนั่นเองเคียวโงคุมาโคโตะเคียวโงคุนะครับมีที่มาจากชื่อของนัสึฮิโกะเคียวโงคุนักเขียนนวนิยายชาวญี่ปุ่นส่วนมาโคโตะนะครับมาจากคันจิคำว่าเคียวคุชินซึ่งเป็นสายหนึ่งของคาราเต้นั่นเองตัวละครตัวต่อมาครับไฮบาระไอ สำหรับเธอคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีบทบาทเด่นมากๆนะครับใน The Movie 26 ที่มาของชื่อของไอจังนะครับมาจากตัว I ของไอวิชสกี้แต่ว่าภายหลังนะครับอาจารย์โกโชเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าที่มาของชื่อไอมาจากไอรีนแอดเลอร์หญิงสาวจากเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส่วนไฮที่แปลว่าสีเทาจากไฮบาระก็คือคำว่า Grey จากคอร์ดิเลียเกตัวละครในผลงานของ PD เจมส์ซึ่งเป็นนักเขียนชาวอังกฤษครับโยชิดะอายุมิชื่ออายุมินะครับมีที่มาจากอายุมิคิตากาวะซึ่งเป็นนักเขียนนวนิยายชาวญี่ปุ่นซึบุริยะมิซึฮิโกะชื่อมิซึฮิโกะนะครับมีที่มาจากนิยายลึกลับมิซึฮิโกะอาซามิของคุณอุจิดะยาสุโอะและโคจิมะเกนตะมีที่มาจากนักเขียนชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าฮาจิเมะโคมิเนะตัวละครตัวต่อมาครับอามุโรโทรุหรือว่าฟุรุยะเลทั้งอามุโรโทรุและฟุรุยะเลนะครับมีที่มาจากอนิเมะเรื่องโมบิลสูทกันดั้มซึ่งมาจากตัวละครอามุโรเลและมาจากนักพากย์โทรุฟุรุยะครับก็คือเอาง่ายๆก็แค่เอาชื่อกับนามสกุลของตัวละครแล้วก็นักพากย์มาสลับกันก็แค่นั้นเลยครับตัวละครตัวต่อมาครับอากาอิชูอิจิสำหรับเขาคนนี้นะครับเป็น FBI ที่เป็นกระสุนเงินต่อพวกองค์กรชุดดำนามสกุลของเขาอย่างอากาอินะครับมีที่มาจาก The Red Comet หรืออากาอิซุยเซซึ่งเป็นสมญานามของชาอัสนาเบิลซึ่งเป็นตัวละครจากเรื่องโมบิลสูทกันดั้มส่วนชื่อชูอิจินะครับมีที่มาจากคุณอิเคดะชูอิจิผู้ให้เสียงพากย์ชาอัสนาเบิลนั่นเองครับส่วนโอกิยะซูบารุชื่อนี้ครับมีที่มาจากคาสวาลเลมไดคุงซึ่งเป็นชื่อจริงของชาอัสนาเบิลจากโมบิลสูทกันดั้มซึ่งถ้าถามว่าได้มายังไงนะครับคำว่าคาสวาลในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะเขียนและออกเสียงว่าคาซูบารุและก็เปลี่ยนตัวยะตัวเล็กให้กลายเป็นตัวใหญ่นะครับก็จะออกเสียงว่าคิยะซูบารุและให้เติมตัวโอเข้าไปข้างหน้านะครับก็จะกลายเป็นโอกิยะซูบารุนั่นเองครับส่วนโมโรโบชิไดที่เป็นนามแฝงของอากาอิที่ใช้เพื่อแฝงตัวเข้าไปในองค์กรคำว่าไดนะครับมีที่มาจากไดคุงจากคาสวาลเลมไดคุงนั่นเองครับเซรามาซึมิน้องสาวคนเล็กของครอบครัวอากาอิโดยชื่อของเธอนะครับถูกตั้งชื่อตามเซราแมสน้องสาวของชาอัสนาเบิลจากโมบิลสูทกันดั้มครับฮาเนดะชูคิจิสำหรับเขาคนนี้ครับคือน้องชายของอากาอิชูอิจิและเป็นพี่ชายของเซรามาซึมิชื่อของเขาอย่างชูคิจินะครับได้มาจากการนำเอาคันจิคำว่าชูจากอากาอิชูอิจิมารวมกับคิจิจากซากาตะซังคิจิซึ่งเป็นนักเล่นโชงินั่นเองครับโดยชื่อของฮาเนดะชูคิจิเมื่อเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นก็จะคล้ายกับฮาชิบะฮิเดโยชิซึ่งเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นต่างกันแค่ตัวอักษรแค่เพียงตัวเดียวครับมากันที่ตัวละครตำรวจกันบ้างครับสารวัตรเมงูเระจูโซที่มาของชื่อเมงูเระนะครับตั้งตามจูฟองซัวไอเมดี้ไมเกรตซึ่งเป็นตัวละครในผลงานของจอร์จซิเมนอนครับทาคางิวาตารุคนนี้ก็ง่ายๆเลยครับตั้งชื่อตามนักพากย์ผู้ให้เสียงเขานั่นแหละครับคุณทาคางิวาตารุนั่นเองชิบะคาซึโนบุชื่อของชิบะนะครับก็มีที่มาจากนักพากย์ผู้ให้เสียงเขาเหมือนกันครับนั่นก็คือคุณชิบะอิชินนั่นเองครับ ซาโตะมิวาโกะโดยชื่อของตำรวจสาวสุดสวยคนนี้ครับตั้งชื่อตามคนรู้จักของอาจารย์โกโชอาโอยามะครับชิราโทรินินซาบุโร่นินซาบุโร่นะครับมาจากละครเรื่องนินซาบุโร่ฟุรุฮาตะมิอิเกะนาเอโกะชื่อของเธอคนนี้ครับมีที่มาจากมิเกะเนโกะโฮมส์ผลงานนวนิยายของอาคากาวะจิโร่นั่นเองครับจริงๆนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเอาตัวละครยูมิมาด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่มีข้อมูลนะสิตัวละครตัวต่อมาครับจอมโจรคิดที่มาของชื่อจอมโจรคิดนะครับในเรื่องได้บอกว่าคุโดยูซากุได้อ่านชื่อของจอมโจรหมายเลข 1412 เป็น KID จึงเป็นที่มาของจอมโจรคิดนั่นเองครับตัวละครตัวต่อมาครับเจมส์แบล็กที่มาของชื่อของเขานะครับมาจากชื่อของศาสตราจารย์เจมส์มอริอาตี้ซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องเชอร์ล็อกโฮมของเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยนั่นเองครับที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของโฮมส์โจดี้สตาร์ลิงที่มาของชื่อโจดี้นะครับมาจากนักแสดงฮอลลีวูดอย่างโจดี้ฟอสเตอร์ส่วนสตาร์ลิงนะครับมาจากแคลิสสตาร์ลิงตัวละครจากเรื่อง The Silence of the Lambs อังเดรคาเมลชื่อของเขานะครับมีที่มาจากเรือรบคาเมลและผู้บัญชาการเดรนในเรื่อง Mobile Suit Gundam นั่นเองครับตัวละครตัวต่อมาครับมิซึนาชิเรนะชื่อของเธอคนนี้นะครับมีที่มาจากเจมส์บอนด์007 โดยมิซึนาชิเรนะนะครับคำว่ามิสุก็คือมิสนาชิคันจิตัวนี้แปลว่าไม่มีอะไรหรือก็คือ0เรคือ0และนะก็คือ7ครับชื่อของเธอก็เลยเป็นมิส007นั่นเองครับและตัวละครตัวสุดท้ายครับฮอนโดเอซึเกะน้องชายของมิซึนาชิเรนะนามสกุลของเขาอย่างฮอนโดนะครับมีที่มาจากคำว่าบอนจากเจมส์บอนด์ที่คำว่าบอนนะครับออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นและเอาเต็นเต็นออกก็จะออกเสียงว่าฮอนโดนั่นเองครับส่วนชื่อเอซึเกะเนี่ยมีที่มาจากเอซึเกะไคโตะซึ่งเป็นนักเขียนนวนิยายชาวญี่ปุ่นนั่นเองครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับที่มาของชื่อตัวละครในยอดนักสืบจิ๋วโคนันซึ่งส่วนใหญ่ที่มาของชื่อเนี่ยก็จะมาจากตัวละครจากนิยายนักสืบหรือไม่ก็คนเขียนรวมถึงจากเรื่องกันดั้มด้วยเพราะว่าอาจารย์โกโชอาโอยามะเนี่ยเป็นแฟนคลับของกันดั้มนั่นเองครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ